รางวัลของผมเลยทำพิธอิธก่อนพิียังยังตกใจแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เลยฮะเพราะว่าบนเวทีก็พูดปิดทู้ดถูกก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมจริงๆรู้สึกดีใจมากที่ได้แบบว่ารางวัลนักแสดงชายยอดนิยมนะครับผมขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่ร่วมกันนหวตแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตผมมาครับก็รางวัลนี้ก็จะเป็นอีรางวัลหนึ่งที่ผมจะมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองเรื่องการแสดงนะครับจริงๆรางวัลเนี้ย ผู้เข้าชิงแต่ละคนอะเก่งกันทั้งนั้นเลยครับผมก็ขอมอบรางวัลน,นี้ให้กับผู้เข้าชิงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็แฟนลับทุกย้อเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้มีความสุขครับผมแล้วก็ขอให้ตัวผมเองมีความสุขกับการแสดงด้วยครับผมก็มไม่รู้มันเซอร์ไพรส์มากตอนแรกก็คิดในใจตอนแรกเกรงหนูอะหนูประกาศก่อนแล้วก็หนูถ้าก,กล้องมาทางเนี้ย หนูแน่แล้วร,ร้วก็มาแน่เฮียแน่แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมคำพูดอะไรสักอย่างแล้วผมแต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับแลยังไม่หายตึงแต่เลยตถึง้ก็เรยได้ว่าเหนื่อยครับเพราะว่าโชว์เสร็จปุ๊บต้องวิ่งปุ๊บลงมานั่งข้างหน้าครับแล้วก็มาอรอลุ้นเลยก็มาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันครับ <c oughs> <c oughs> ยู่ดีก็ถึงสาขาที่ผมเข้าชิงก็วันนี้ได้รับรางวัล นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับก็ดีใจมากเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่แบบเสียสละเวลาแล้วก็เสียสละอะไรหลายๆอย่างให้ผมครับก็เอารางวัลมาฝากทุกคนแล้วครับแล้วก็ยินดีกับทุกศิลปินทุกท่านและกัาดาทุกท่านเลยครับที่ได้รับรางวัลครับแล้วก็ที่เข้าชิงทุกคนด้วยดีใจครับดีใจจริงๆอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเราเข้าชิงเราก็ารู้สึกได้รับรางวัลแล้วฮะพอได้รับรางวัลเองก็รู้สึก ยิ่งดีใจไปใหญ่ดีใจตื่เต้นบอกไม่ถูกหนูพูดเลยแล้วกันเอา <laughs> <laughs> ใช่ครับก็คนละเวครับ <laughs> คนละ <laughs> คนละทางครับ <laughs> แต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันครับ <laughs> <laughs> ไม่แต่หนูแสดงเก่งนะไม่เฮียมานะตรงนี้ได้ก็เพราะหนูเมือนกันการแสดงอ่ะโอ้โห โอ้ยหนูในกาเนี่ยแต่การร้องเพลงเฮียไม่ได้ช่วยอะไรเลยนักข่สัมภัษณ์หนูเองพูดตรงช่วยอยู่ก็นี่ไงมันเป็นเวของเฮียกับเวของหนูมันก็จะอ่าอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่มันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยโอ้โหจริงจริงตอนรู้สึกหนูหนูเข้ามาอยากเป็นเรามองหนูจะได้อยู่แล้วว่าหนูเข้ามาเพราะว่าการร้องเพลงมากกว่าการแสดงอย่างที่เคยบอกไปครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ ได้รับรางวัลน,นี้เป็นแบบว่าเป็นแรงใจหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ที่สาคัญก็จะทําให้คนรู้จักหนูมากขึ้นคนแฟนก็จะรู้จักมากขึ้นหรือว่าหนูได้ขึ้นมาร้องเพลงวันนี้ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออคนเราแบบในยุคแบบในทุกยุคสมัยอะมาได้ฟังเพลงหนูแี่เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้หนูได้รับรางวัลครับดีใจด้วยอยู่แล้วครับตอนนั่งแบบ นั่งรุนแางวันก็เฮียก็บอกหุยใครยจะได้เนี่ยเฮียจะเอ่อแบบเฮียจะได้เปล่าถ้าเ้าเกิดว่าได้จริงๆขึ้นมาแล้วเฮียพูดอะไรเฮียไม่ได้คิดเลยเลยเฮียก็นั่งลุกนั่งลุกลิกโลกลนๆอยู่ครับหนูก็โอเคถ้าเฮียได้ก็ดีใจด้วยอยู่แล้วเขาดีใจมากเลยครับแล้วก็นี่วันนี้ได้ด้วยกันเลยมาฝาทุกคนแล้วครับผมใช่ครับแต่เฮียเก่งอยู่แล้วครับหนูได้รางวัลแล้ว เราจะเปให้ได้รางวัลอีกทำไมฮะในเมื่อหนูได้รางวัลเรียบร้อยแล้วหนูยังอยากได้รับรางวัลจากเฮียอีกหรอสปอนเซอร์คอนเสิร์ตอืมซุปเปอรส์สตาร์ติดอ, <laughs> อันน,นี้คุณเล่นอ,อะไรนะใช่อันนี้จะคือหนูจะทวงแล้วนะถ้าเฮียจะไปส,สปอนเซอร์เนี่ยหนูอยากได้อะไรมาเราไม่อยากได้อะไรเออถ้านี่ถามหนูหนูหนก็คิดแล้วว่าหนูคงไม่อยากได้อะไรจากเฮียเลย ใช่ก็ไม่อยากใช่กำลังใจที่ดีหนูก็น่าจะดีใจใช่ครับอยู่อย่างนี้แหละดีแล้วครับไม่อยากได้อะไรเลยเฮียได้รางวัลใช่เฮียได้รางวัลเฮียจะไปอะไรให้หนูหนูต้องให้เฮียไม่ก็ เฮียได้รางวัลเฮียได้รางวัลหนูก็ต้องให้รางวัลเฮียมันที่บอกได้รางวัลเฮียได้รางวัลหนูก็ต้องได้เฮียก็ต้องอะโอเคเราให้รางวัลอะไรกันดีกว่าไม่ให้ครับใช่ครับผมใช่ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางคมชลิปมานะครับผม ก็ที่จัดงานดีแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะด้อมเราคุณซนคุณชัยนารุทุกคนที่ร่วมโหวตให้พวกเราทั้งสองคนนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับเมื่อนียเลยครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณสําหรับสิ่งเชียของทุกคนไม่ว่าจะทางหน้างานแล้วก็ทางหน้าจอด้วยที่คอยติดตามผลโหวตของรางวัลหนูกรบเฮียในวันนี้นะครับยังไงก็ ฝากซีโนเนียลต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ um อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะอยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปอีกนานๆนานๆเลยครับฝากรอติดตามผลงานของเราทั้งคู่ด้วยใช่คับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณค่ะต้าเวเจทีงานในเอ็นนะทุกคนใครสอบไม่พอจะไปในเอ็นต่อจอกันในเอ็นต่อนะ้กับคุณพี่สือทุกคนแนะยิ่งต้องแนะครับ thank <laughs> you